อยากหายจากกรดไหลย้อน ทานวิตามิน 3 ตัวนี้ครับ หลายคนที่เป็นกรดไหลย้อนไม่รู้นะครับ ว่าการฟื้นฟูกรดไหลย้อนเนี่ยมันสำคัญมากแค่ไหนสำหรับใครที่ต้องการวิตามินในการฟื้นฟูโรคกรดไหลย้อน เรามาทำความเข้าใจง่ายๆในคลิปนี้กันเลยครับ วิตามินตัวแรกต้องเป็นตัวที่ฟื้นฟูหูรูดได้ครับ ซึ่งส่วนผสมต้องมีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูง ต้องมี zinc amino acid ต้องมีส่วนผสมของโปรไบโอติก ต้องมีวิตามิน D3 และวิตามิน K2 ครับ ส่วนผสมพวกนี้จะสามารถช่วยให้หูรูดแข็งแรงขึ้นได้ครับ ซึ่งลดอาการจุกคอ แสบกลางอก ตึงคอบ่าไหล่ หายใจไม่สุด มึนหัวโคลงเคง เหนื่อยง่าย หัวใจเต้นเร็วเหมือนจะเป็นโรคหัวใจ อาการแพนิค และความเครียดครับ ตัวที่ 2 ต้องเป็นตัวฟื้นฟูกระเพาะครับ ตัวนี้ต้องเป็นส่วนผสมของสารอาหาร 5 หมู่ในปริมาณที่เพียงพอ และต้องมีโปรตีนจากพืชครับ ตัวนี้จะเข้าไปช่วยฟื้นฟูกระเพาะให้แข็งแรงครับ ย่อยอาหารดีขึ้น ลดท้องอืด ลมแก๊สในกระเพาะเยอะ ใครที่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักลดลง ก็จะดีขึ้นได้ ใครอยากจะกลับมากินอาหารรสจัด หรือเป็นโรคกระเพาะแสบร้อนท้องติดเชื้อ H. pylori ครับตัวนี้ และตัวที่3นะครับเป็นตัวที่ควรฟื้นฟูลำไส้เราได้ครับ การที่ลำไส้สะอาดจะลดการเกิดลมแก๊สค้างอยู่ในกระเพาะครับ ซึ่งต้องเป็นส่วนผสมของ phytonutrient ครับ phytonutrient เนี่ยจะเป็นการกวาดไขมัน แป้ง อุจจาระสะสม และพยาธิเนี่ยออกจากลำไส้หมดทำให้ลำไส้โล่ง สะอาด ส่งผลให้ลมแก๊สเนี่ยมันไม่ไปตกค้างในกระเพาะครับ ลดการท้องอืด แน่นท้อง ท้องป่อง และมากกว่านั้นคือคนที่ท้องผูกลำไส้แปรปรวน จะสามารถเกิดผลลัพธ์ที่ดีมากๆครับในระยะยาว เพราะฉะนั้นลองไปหาส่วนผสมพวกนี้มาใช้ดูแลเรื่องของโรคกรดไหลย้อน ถ้าเราเป็นคนหนึ่งเนี่ยที่ไม่อยากตามหาอะไรเยอะแยะให้มันวุ่นวายนะครับ โทมัสจะมีผลิตภัณฑ์ที่โทมัสใช้อยู่ส่วนตัว ใครสนใจเนี่ยพิมพ์ลงมาใต้คอมเมนต์ว่าสนใจ เดี๋ยวโทมัสทักไปให้รายละเอียดส่วนตัวเองครับผม